เป็นยูทูปเบอร์มือใหม่ถ้าท้อแล้วจะทำยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยูทูปเบอร์มือใหม่นะครับในช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราครับเจอกับพี่นันเกิมอีกแล้วครับวันนี้มาคุยกับเพื่อนๆในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับกับหัวข้อที่ว่า เป็นยูทูปเบอร์มือใหม่ถ้าท้อแล้วจะทำยังไงอืมน่าสนใจไหมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดความท้อแน่ๆนะครับหลังจากที่ทำมาได้หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีนะครับเช่นเดียวกับพี่หนันเกิมนะครับใช้ระยะเวลาจนถึงเก้าเดือนนะครับกว่าจะผ่านกฎในสิ่งที่ ยูทูบ เขากำหนดฉะนั้นแล้ววันนี้จึงเอาหัวข้อที่น่าสนใจหัวข้อนี้ครับถ้าท้อแล้วจะทำยังไงนะครับเริ่มต้นอย่างแรกเลยครับต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆท้อเนี่ยเกิดจากอะไรถ้าเกิดจากการไปมองคนอื่นแล้วว่าทำไมเขาทำแล้วประสบความสำเร็จทำไมเขาทำแล้วได้วิวเยอะได้คนติดตามเยอะนะครับรวมถึงอาจจะไปมองถึงขั้นกับว่าเขาจะได้ค่าตอบแทนเยอะเนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆไม่ได้มองการทำ ยูทูป เป็นเรื่องของความสุขหรือความสนุกหรือความพึงพอใจที่จะทำ ยูทูป การทำ ยูทูป หลักๆแล้วต้องเริ่มต้นจากความชอบก่อนเริ่มต้นจากสิ่งที่เราคิดว่าจะทำได้ดีที่สุดในเรื่องของการนำเสนอนะครับหรือว่าคอนเทนต์ของเราฉะนั้นแล้วอย่างที่ผมบอกใน อี พี ที่ผ่านมาก็คือว่า ยูทูป หลายๆคนเนี่ยนะครับทำคอนเทนต์ออกมาซ้ำๆกันฉะนั้นแล้วโอกาสที่คนอื่นจะมามองเห็นเราหรือจะไม่เห็นเราเนี่ยค่อนข้างจะยากและกว่าเราจะโตนะก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรครับมันก็เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างไปในเรื่องของการไปเลือกซื้อผลไม้นะครับถ้าเรามีเจ้าประจำอยู่แล้วเราก็จะไปซื้อเฉพาะที่เจ้าประจำของเราไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่ส่วนมากร้านผลไม้ก็จะมีเหมือนเหมือนกันทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ถ้ามีลูกค้าใหม่นะครับหรือว่าเราไปตลาดแห่งใหม่ใช่ไหมครับเราเปลี่ยนตัวเองเป็นลูกค้าเนี่ยเราไปตลาดใหม่เนี่ยเราไม่มีเจ้าประจำของเราเราก็จะต้องเดินเลือกซื้อก่อนเดินดูก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่ากว่าคนที่จะเข้ามาดูของเรากดติดตามเรานะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูของเราฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นอยู่ในใจนั่นก็คือความท้อนะครับอย่างแรกต้องกลับไปดูเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆทำ ยูทูป เพื่ออะไรอย่างพี่หนันเกิ้มตอนแรกเนี่ยทำ ยูทูป เนี่ยเพื่อบันทึกความทรงจำครับเริ่มต้นจากการบันทึกความทรงจำหลังจากนั้นรู้สึกสนุกครับรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกได้รับสิ่งที่ไม่เคยได้รับมาก่อนเช่นคำชมคำติคำด่านะครับรวมถึงความจริงใจความไม่จริงใจโอ้ยมาหมดเลย กลับกลายเป็นว่าช่วงแรกก็เกิดอาการท้อเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่เคยเจอในสิ่งนี้มาก่อน เพราะเราก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะทำออกไปแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบกับคนอื่น หรือไม่ถูกใจคนอื่น ส่วนความถูกใจหรือไม่ถูกใจเรากลับมาคิดอีกทีว่าอ้าวอันนี้เป็นช่องของเราเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์หรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เรากำลังเผยแพร่สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำหรือว่าเนื้อหานะครับ ให้คนอื่นได้รับรู้ให้คนอื่นได้เห็น ฉะนั้นแล้วเราต้องรับได้ในสิ่งที่คนอื่นได้ feedback กลับมารวมถึงเราต้องมีความอดทนด้วยครับยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างเราเนี่ยต้องใจเย็นๆครับเพื่อนๆครับ กว่าเขาจะมาเจอเรากว่าเขาจะมาชอบเรานะครับ เขาไปเลือกช็อปเลือกสถานที่เลือกช่องเลือกอะไรต่างๆ มากมายกว่าจะมาเจอเราและคนที่มาเจอเราแล้วถูกใจเรา Subscribe กดถูกใจกดแชร์ให้เราเนี่ยถือว่าเป็นแฟนคลับของเราตัวจริงๆนะครับ นี่แหละคือจุดสาเหตุของการเกิดความท้อครับ เราต้องอดทนและก็ทำไปเรื่อยๆครับ อย่ามองในเรื่องของเป้าในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น เป็นสิ่งกำหนดให้เราต้องทำได้หรือทำไม่ได้ มันจะเกิดความท้อนะครับเพื่อนๆครับ และเรื่องที่สองก็คือเราอย่าไปมองคนอื่นครับเพื่อนๆ เราอย่าไปมองคนอื่นครับ ถ้าเรามองคนอื่นแล้วเนี่ยเราจะมองของเราแล้วมันรู้สึกว่าด้อยค่าต่ำต้อยเหลือเกิน บางคนเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยสามหมื่นสี่หมื่นแสนสองแสนหนึ่งล้าน subscribe เนี่ยแต่ของเรายังหลักร้อยอยู่เลยนะครับ บางคนเนี่ยใช้เวลาในการขึ้นขยับหนึ่งร้อยไปสองร้อยเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ อันนี้พี่หนันเกิ้มบอก trick แล้วก็บอกเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ ระยะเวลาในการทำผ่านกฎนะครับของ ยูทูบ เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานาน อาจจะต้องใช้ทุกกระบวนท่าที่ทำให้ผ่านกฎนะครับ แต่หลังจากผ่านกฎแล้วพี่หนันเกิ้มมองอย่างนี้ครับว่าอย่างน้อยจะมีคนกด Subscribe ให้พี่หนันเกิ้มทุกวันวันละไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า Subscribe นะครับ มันแล้วแต่เลยแต่บางวันเนี่ยก็ขึ้นถึง สิบ ยี่สิบ Subscribe ก็มี ฉะนั้นแล้วถ้าเราผ่านกฎนะครับ ตั้งเป้าไว้เลยครับ ถ้าผ่านกฎเนี่ยเดี๋ยว Subscribe มันจะไหลมาเองโดยอัตโนมัติทั้งทั้งที่เราก็ยังทำเหมือนเดิมแต่ Subscribe มันจะเพิ่มขึ้นและวิวในการรับชมก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆท้อเพื่อนๆหยุดเป็นเหมือนระยะเวลาช่วงหนึ่งที่พี่หนันเกิ้มหยุดไปทำให้เพื่อนๆนะครับหรือแฟนคลับเนี่ยก็หายไปด้วยนะครับ ยอดวิวจากปกติของพี่หนันเกิ้มจะอยู่ที่ สองร้อยสามร้อย วิวเนี่ยก็จะลดเหลือแค่ สามสิบ สี่สิบ แต่ทุกวันนี้ค่อยๆขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดก็ถือว่าค่อยๆเติมนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาเริ่มต้นกันอีกรอบหนึ่งก็อย่าเอามาแชร์อย่ามาบอกเพื่อนๆว่าเรามองคนอื่นให้เป็นแรงบันดาลใจ อย่ามองคนอื่นให้เป็นแรงกดดันสำหรับเรานะครับ และสิ่งที่มันเป็นความท้อและจะช่วยลดความท้อของเราในประเด็นที่สามนั่นก็คือในเรื่องของความจริงใจและการพัฒนานะครับเพื่อนๆครับ เรื่องของการจริงใจเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราไป Subscribe คนอื่นไปคอมเมนต์คนอื่นแล้วเนี่ยนะครับเราอย่าไปคาดหวังมากหรือ เวลาเราให้ Subscribe ไปแล้วเนี่ยคนอื่นเขาจะกลับมาย้อน Subscribe เราเช่นเดียวกันครับถ้าเพื่อนๆเรานะครับกลับมา Subscribe ให้เราเราก็ต้องจริงใจไม่ใช่ว่าเขา Subscribe ให้เราแล้ววันสองวันก็ถอน Subscribe เขาเนี่ยครับเราก็ไม่มีความจริงใจฉะนั้นแล้วบางครั้งเนี่ยเพื่อนเราเขาอาจจะรู้ได้ว่าเราถอน Subscribe เขาก็มาถอน Subscribe เราเหมือนกันฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยว Subscribe เราก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจำนวนชั่วโมงมันอาจจะนิ่งคงที่นะครับแต่ Subscribe ของมันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแสดงว่าความจริงใจของเราถ้าเรามีความจริงใจผมเชื่อได้เลยว่ายังไงแล้ว Subscribe ของเราไม่ตกแน่ๆมันจะค่อยขยับขยับขยับขึ้นไปฉะนั้นแล้วเรื่องสำคัญคือความจริงใจในหัวข้อความจริงใจก็แฝงไปด้วยเรื่องของการพัฒนาครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องพัฒนาในส่วนของการทำช่อง ยูทูบ การทำคอนเทนต์ของตัวเองให้พัฒนามากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราถ่ายแล้วมันยังสั่นมันยังเสียงไม่ดีเราก็ต้องพัฒนาให้ถือกล้องถือมือถือให้นิ่งขึ้นนะครับลดการสั่นลดลงนะครับรวมถึงเสียงต้องพัฒนามากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นพูดให้ชัดเจนรวมถึงถ้ามีโอกาสก็ซื้ออุปกรณ์เป็นไมค์เป็นไม้กันสั่นเงี้ยครับแล้วก็ภาพมุมมองของภาพนะครับไม่ถ่ายวืบวาบถ่ายไปถ่ายมาเราต้องบอกตัวเองว่าเวลาเราถ่าย ยูทูบ เนี่ยหรือถ่ายให้คนอื่นเห็นเนี่ยเราต้องการให้เราดูด้วยฉะนั้นแล้วถ้าเราดูแล้วรู้สึกว่าพึงพอใจมีความสุขแสดงว่าผ่านแต่ถ้าเราดูของเราแล้วรู้สึกว่าติดนั่นติดนี่ติดโน่นติดนี่เราต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องพัฒนามากยิ่งขึ้นนี่แหละเป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องนำไปพัฒนาครับรวมถึงในเรื่องของการเสริมการแต่งนะครับจุดต่างๆของคลิปของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปุ่ม Subscribe นะครับเอฟเฟกต์นะครับตัวเสียงตัวกราฟิกต่างๆนะครับเพื่อนๆต้องพัฒนาสามารถเรียนรู้ได้แล้วตอนนี้แอปพลิเคชันในเรื่องของการตัดต่อนะครับมีหลายแอปพลิเคชันมากๆแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่สามารถเล่นได้ง่ายๆและของฟรีก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอามาทำได้โดยเฉพาะในเรื่องของการทำวิดีโอหนึ่งวิดีโอเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาทำในแอปพลิเคชันเดียวครับเพื่อนๆทำแอปพลิเคชันที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็เอาวิดีโอชุดนี้ไปลงอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับซึ่งแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะมีกราฟิกเขาจะมีเอฟเฟกต์เนี่ยที่แตกต่างกันไปเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ฉะนั้นแล้วตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเราที่ว่าเราจะสามารถนำประโยชน์ของฟรีจากแอปพลิเคชันหลายๆตัวเนี่ยมาพัฒนาทำให้คอนเทนต์ของเราวิดีโอของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับก็ประเด็นสุดท้ายที่จะฝากเพื่อนๆนะครับในเรื่องของการให้กำลังใจนะครับอย่าเพิ่งท้อในเรื่องของการทำคลิปการทำ ยูทูบ นะครับเพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำเนี่ยมันจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะไม่โตทีเดียววันเดียวนะครับมันจะไม่สามารถที่จะแลกมาด้วยความเป็น คลิปเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเรามีโอกาสน้อย ถ้าเราสามารถทำคลิปแล้วมันเปลี่ยนชีวิตได้เนี่ยถือว่าเราโชคดีมากๆ แต่ถ้าเราไม่มีคลิปที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้หรือเปลี่ยนการมองเห็นของเพื่อนๆได้ค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ คิดซะว่าการทำ ยูทูบ เนี่ยเป็นการบันทึกชีวิตของเราตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำ ยูทูบ จนถึงปัจจุบัน และในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้น เป็นการบันทึกให้คนอื่นเห็น เราไม่ต้องใช้ช่องทางอื่นในการบันทึกชีวิตให้เราไม่ต้องให้ใครจดจำเราในเรื่องของเราที่เราได้ทำลงไป แต่เราใช้ ยูทูบ นี่แหละในการบันทึกชีวิต บันทึกความทรงจำของเราว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวัน โดยเฉพาะในเรื่องของคอนเทนต์เนื้อหาที่เพื่อนๆกำลังนำเสนออยู่มันเป็นตัวของตัวเอง เราคือตัวอย่างหรือเนื้อเรื่องในการดำเนินเรื่องในคลิปนะครับ ฉะนั้นแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยครับ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆผ่านกฎแล้วนะครับ ยังไงแล้ว Subscribe และวิวจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ พี่หนันเกิ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง แต่ช่องพี่หนันเกิ้มเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ก็ในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากที่ผ่านกฎแล้วเนี่ย Subscribe จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย Subscribe ต่อเดือนเลยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆด้วยครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะครับ ในหัวข้อท้อแล้วจะทำยังไงนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ